เรียกได้ว่าแพง
เรียกได้ว่าแพง
ที่สุด
ที่สุดไม้ตัวที่โอกุฮาระใช้อยู่นะคะ มันมี 3U มันไม่มี 4U
Altius 01 Feel นะคะ เมื่อยมากบอกเลย
คือ character หนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยเนาะคือความ
นุ่มตบลูกเซฟได้ทุกลูกเลย ถ้าคุณไม่สวิงมันไวๆ กิจกรรมจองแคมป์ by จองนาวยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ปีนี้เรายังจะมีจองแคมป์ Original จองแคมป์ Lady และจองแคมป์ Special อยู่เหมือนเดิม อย่าลืมติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะขอมารีวิวแบรนด์จากญี่ปุ่นที่หลายคนให้เราลองมารีวิวไม้กับรองเท้าบ้าง ก็คือแบรนด์ของ
Mizuno
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวไม้ตัวที่โอกุฮาระใช้อยู่นะคะ เป็นไม้ที่สวยงามมาก และแหวนถือว่าตอนนี้นะ ถ้าจากราคาที่ขายอยู่เป็นราคาที่เรียกได้ว่าแพง
เรียกได้ว่าแพง
ที่สุด
ที่สุดในกลุ่มของไม้แบดมินตันที่ไม่รวมกับ box set หรือว่า Limited Edition นะคะขอดูนิดนึงตัวไม้โอกุฮาระนี่
เห็นไหมสวยมากเลย
ให้ดูสีขาว
ขาวทั้งตัวเลยนะคะ มันจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า
Altius 01 Feel
Altius 01 Feel นะคะ มันเป็นไม้ที่อย่างแรกดูแล้วชอบสีสันหน้าตาเห็นปุ๊บอยากเป็นเจ้าของทันทีนะคะ ก็เลยเอามาลองตีดูซิว่าเป็นยังไง เพราะได้ยินว่าไม้มันเป็นไม้ 3U
คือเอาจริงๆนะ ตอนแรกเนี่ยเราเห็นไม้คือติดใจสวย ใครที่ชอบไม้ clean clean ขาวๆมินิมอลเนี่ยก็เห็นปุ๊บเนี่ยต้องขอลองจับหน่อย แต่ว่าสเปคตัว Altius 01 Feel ตัวเนี้ยมันมี 3U มันไม่มี 4U มันมี 3U อย่างเดียวเลย
ใช่
แล้วก็สงสัยว่า เฮ้ยโอกุฮาระแบบทำไมใช้ไม้แบบ
ตีได้ยังไง 3U
ไม้ 3U คือจับปุ๊บอะเรารู้สึกว่ามันหนักเลย ตัวนี้มันจะเป็นก้านค่อนข้างกลาง ไม่ได้ก้านแข็งนะ
หัวก็ไม่ได้ถือว่าหนักมาก ก็ค่อนไปทางหนักนะ
แต่ค่อนไปทางหนักถ้า
ค่อน
balance point ก็คงอยู่ประมาณ 300 นิดๆเนาะเหมือนว่าประมาณ 300 นิดๆ แต่ว่าเป็นไม้ 3U ที่เราสงสัยว่าโอกุฮาระใช้ได้ เราก็เลยอยากจะขอมาทดลองไม้นักกีฬากันสักหน่อยนะคะสำหรับตอนที่ถือติง feeling เป็นยังไงบ้าง
คือตอนที่ถือครั้งแรกเลยมันรู้สึกว่าหนักด้วยความที่เป็น 3U เนาะ แต่ว่าพอถือไปถือมาแล้วก็มี grip ใส่เอ็นเข้าไปนะคะ เอ้ยมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดเอาไว้ก็เลยถามพี่เปอร์ พี่เปอร์บอกว่ามันเป็น 3U ที่แบบที่เบาละกันเกือบจะ 4U ละ แต่ว่ายังอยู่ในน้ำหนักที่เป็น 3U อยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกหนักจนเกินไป ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นๆที่เป็น 3U จ๋าๆ feeling ดีมาก
ตัว N ที่เราขึ้นมาในวันนี้นะคะเป็น 0.68 นะคะ ซึ่งจริงๆเขามีเล็กกว่านี้แหละ แต่ว่าอันนี้ลองเลือกขึ้นมาเป็น 0.68 นะคะ ก็ขึ้นมา 28 ปอนด์เดี๋ยวจะมาทดลองตีดูว่า feeling เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่เป็นสายสเปคนะ ไปดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกย่อยแตกรายละเอียดให้นะคะว่าไม้โอกุฮาระตัวนี้ในราคา 9,500 บาทนั้นนะคะ จะมีเทคโนโลยีอะไรใส่ขึ้นมาบ้าง ไปทดลองกันเลยค่ะ อ๋อ
เมื่อยมากบอกเลยเมื่อกี้ตีไปสักแป๊บหนึ่งนะคะดาดยังไม่เท่าไหร่แต่พอมาเป็นลูกล่างอะลูกเนี้ยตอนที่แหวนเคาะลงมาแล้วเรางัดขึ้นนิดนึงอะโหมันเริ่มเมื่อยแขนแล้วว่ะเมื่อกี้นี่สักประมาณไม่ถึง5นาทีเองนะมาตีลูกบนคือโหออกแรงไม่ไหวเลยอะแต่ feeling มันดี feeling มันนุ่มแค่มันหนักมันไปตีจริงแล้วมันหนักเลยอะ
ไม้โอกูฮาระตัวนี้นะคะ Altius 01 Feel แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว
Altius 02 Solia เขาบอกว่ารุ่นหลังจากของตัว 01 Feel นะคะ
ใช่แล้วก็ตัวนี้ทำมาให้ก้านอ่อนกว่า แล้วก็น้ำหนักแค่ 4U นะคะสำหรับใครที่ถามเหมือนว่า Altius 01 Feel ระดับมือสมัครเล่นทั่วไป แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยนะว่าเมื่อกี้ผู้ชายหลายๆคนเขาก็ลองแล้วเหมือนกันแต่แหวนบอกว่าลูกบุกคงทำได้ดี เพราะเนื่องจากน้ำหนักไม้มันดีนะคะแต่ว่าลูกรับเนี่ยสำหรับตัวแหวนเองแหวนรู้สึกว่ามันหน่วงแล้วมันช้ามากๆเลย
ใช่
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะแข็ง
เหมือนใช้ไม้เร็วมาก่อนไง
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าลูกรับเนี่ยมันช้าสำหรับการตีคู่
ใช่
แต่สำหรับการตีแบบแบดเดี่ยวอ่ะคงเป็นไม้ที่ใช้ได้ค่อนข้างดีส่งแรงดี character ของมันทั้ง2ตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่โอกุฮาระใช้อยู่ แล้วก็ตัวที่รองลงมาก็คือความโหดรองลงมานะแต่ราคาใกล้เคียงกันเลยนะคะ
ราคาโหดเหมือนเดิม
ใช่คือ character หนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยเนาะคือความนุ่มจริงๆ
นุ่ม นุ่มนุ่มมากคือ
ตีแล้วมันนุ่ม ถ้าใครชอบไม้กระด้างกระด้างอาจจะ <laughs> รู้สึกว่ามันไม่มันนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้คนที่เป็นสายบุกแล้วชอบความกระด้างความกระด้างในที่นี้หมายความว่าพอโดนลูกปุ๊บแบบมันรู้สึกชัดเจนมากถึงลูกอ่ะมันแข็งกระด้างใช่มันจะรู้สึกมาถึงมือนะคะสำหรับคนที่แบบถ้าสมมติว่าตีแล้วใช้แรงเยอะแต่อันเนี้ยคือมันจะนุ่มมันจะแค่ไม่รู้สึก
แข็งแข็ง แข็งแข็งหน่อย
impact ของลูกแต่ลูกมันไปแรงเท่าเดิมนะคือมันนุ่มทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าตัวแรกของอุคุฮาระเหมือนที่แหวนบอกไปนะก็คือด้วยความที่น้ำหนักมันมากเนี่ยถามว่ามันทำได้ดีทุกลูกเลยนะลูกรับลูกดาดลูกตบลูกเซฟได้ทุกลูกเลยถ้าคุณไม่สวิงมันไวๆในเวลาเดียวกันแบบเหมือนตีคู่อย่างเงี้ยนะคะตอนที่รับลูกตบนี่นะคือมันดีดดีมากเลยนะแต่ว่าถ้าสมมติเขาตบไวๆแล้วซ้ำหน้าเน็ตอะนอกจากที่มันจะพลิกไม่ทันแล้วนะคือมันเมื่อยมากพอไปตีลูกข้างหลังต่อตีไม่ไหวแล้วส่วนตัวนี้ถ้าเทียบกันก็คือตัว
จริงจริง
Altius 02 Solar เนี่ยนะคะมันเป็น 4U ด้วยความที่เป็น 4U มันเบากว่าแล้วก็ก้านอ่อนกว่านิดนึงถามว่ามันแตกต่างกันมากไหมคือเรื่องน้ำหนักเนี่ยบอกเลยมันต่างมากพอตีไปนานๆตัวนี้เหมาะกับการตีคู่มากกว่าเยอะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะแต่ผู้ชายจะรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยตบอาจจะแรงไม่ได้อย่างที่เราต้องการแต่ถามว่าดีไหมดีแล้วถ้าผู้หญิงเนี่ยอยากได้ตัวท็อปบอกเลยว่าตัวนี้คือมันดีมากตีสบายรับง่ายอยู่ข้างหน้าก็ไม่ช้าเลยมันไม่ใช่ไม้ที่แบบหัวไวซะทีเดียวนะแต่ว่าด้วยน้ำหนักของมันกับ
เบาไป
frame เนี่ยคิดว่ามันช่วยได้เยอะนะคะในเรื่องของ speed หน้าเน็ตอะทำได้ดีแหวนคิดว่าไง
ขณะนี้น้องซันขึ้นมา 28 ปอนด์ใช่ไหมคะ
อืม
เออ พี่ยังรู้สึกว่ามันนุ่มไปหมดเลยอะมันเป็น character ของแบรนด์นะเหมือนว่าอะไรที่ใคร่ที่ชอบความนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช
แต่ว่าถ้าใครที่ชอบความแบบรู้สึกถึงสถานมืออาจจะไม่ใช่สายของ
อืม
Mizuno
อืมอืม
สำหรับตัวของแหวนเองนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดตัวสเปคให้ฟัง ถ้าใครที่เป็นสายสเปคนะคะ นอกจาก feeling ที่เราตีกันแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวสเปคของ Altius 01 Feel ไม้ของ Nozomi Okuhara นะคะ ราคาเนี่ยก็ 9,500 บาท เป็นราคาที่ขายที่ประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าแพงที่สุดในสาย control แล้วค่ะ สเปคของ Altius 01 Feel มีน้ำหนัก 3U นะคะ ขึ้นเอ็นได้ระหว่าง 23 ถึง 27 ปอนด์ ซึ่งมองว่าไม้ 3U ที่ขึ้นได้สูงสุดถึงแค่ 27 ปอนด์นั้น อาจจะดูน้อยไปหน่อยค่ะสำหรับตัวฟีเจอร์อื่นๆ มีอะไรบ้างนะคะ เทคโนโลยีของไม้ Altius 01 Feel นะคะ ประกอบไปด้วยตัวเฟรมนี้จะมี Beyond Counter System เป็นเทคโนโลยีของทาง Mizuno นะคะ ที่จะช่วยทำให้ไม้เนี่ยส่งแรงดีดได้ดีขึ้น อารมณ์เหมือนการเล่นแทมบูรีนเลยค่ะสำหรับตัวถัดไปก็คือ Taut Technology ที่อยู่ในตัวเฟรมเพื่อป้องกันการบิดของเฟรมค่ะ ถัดมาก็คือ M Fusion นะคะ เป็นการพัฒนาปรับปรุงในส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับเรซินเนี่ยเพื่อช่วยแรงส่งให้ได้ดีขึ้น รวดเร็วแล้วก็มั่นคงค่ะถัดมานะคะตัวเฟรมนี้จะมีตัวรูตาไก่แบบ Aero Groove นะคะ เป็นการออกแบบรูตาไก่ที่ทำให้มีความคงตัวสูงไม่ถ่างง่ายไปมาเวลาที่ตีนะคะทำให้ลูกนั้นก็มีวิถีที่แม่นยำขึ้นด้วย และสุดท้ายก็คือตัว VA Polymer นะคะ เป็นวัสดุโพลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติช่วยซับแรงกระแทกและสั่นสะเทือนได้ดีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้เรามารีวิวไม้ Mizuno ตัวไหนอีก หรือว่าอยากให้เปรียบเทียบกับตัวไหนบ้าง และใครเป็นสาย Mizuno นะคะ และใช้ไม้อะไรอยู่ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมขอนะไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ